เผยคนสำคัญทำหน้าที่จูงมือคิมเบอร์ลี่ส่งให้หมากแทนคุณพ่อ ควงคู่เข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่รักซุปตาหมากปริญและคิมเบอร์ลี่คู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงกันในที่สุด ในวันงานต้องบอกเลยว่าสาวคิมสวยสะกดเป็นอย่างมาก นุ่งดั่งเจ้าหญิงในเทพนิยายโดยชุดก็มาจากแบรนด์ดัง Dior ที่เจ้าตัวเป็น House Ambassador อยู่แล้วด้วยแต่ละชุด detail ดีและประณีตเป็นอย่างมาก สำหรับพิธีสำคัญที่หลายคนต่างเฝ้าลุ้นรอคอยว่าใครกันจะเดินส่งตัวเจ้าสาวให้กับเจ้าบ่าวแต่เมื่อเห็น ลัวก็ทำเอาชื่นหัวใจกันเป็นอย่างมากเพราะผู้ชายสอง คนที่เดินส่งตัวสาวคิมก็คือพี่แดเนียลและพี่โทมัสสองพี่ชายของสาวคิมนั่นเอง ได้มาควงแขนน้องสาวทำหน้าที่แทนคุณพ่อที่ล่วงลับไปแล้วพาเจ้าสาวเดินไปส่งถึงมือเจ้าบ่าว เป็นภาพที่เห็นแล้วน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว